แล้วก็ช่วงนี้เข้าฤดูฝนนะครับหญ้าอยู่ไสก็งามอยู่ น้ำก็หลาย ดำ มีประโยชน์อย่างมึงดำ อ้าว ขาว <laughs> อันนี้ด่างกับน้อยนะครับ ช่วงนี้ก็น้ำหลากนะครับ น้ำมาก ใส่ไดโว่สูบซอยนะครับ เพราะน้ำหลาย ข้างบนก็น้ำท่วมเขา พู้น ยายจอยอยู่ไกลๆ ผมกำลังทำความสะอาดทางน้ำ ไปนู่น ใส่แผงโซลาร์เซลล์ 340 วัตต์หนึ่งแผงครับ ปกติใส่สองแผงครับ เพราะว่าไดโว่หนึ่งแรง ก็บ่ทันเรียบร้อย ก็เฮ็ดไปจั่งซี้ก่อน เพื่อรักษาอัตรารอดของเขานะครับ ไดโว่ก็จุ่มลงเสียกมัดไว้ เขากำลังงามนะครับ แต่ว่าตาเพิ่นว่าต้องรักษาระดับน้ำนะครับ ให้ เพราะว่าถ้ามันงามเกินไป มีน้ำขังมีโอกาสเน่าสูงครับ เดี๋ยวนี้ก็จะได้มาตัดหญ้าออกจากพุทธแท้อยู่ <coughs> น้ำบักหลาย ตกน้ำไปละ คลองนี่ก็สูบน้ำวังสงกรานต์ครับ นี่ก็ทางระบายน้ำอีกหม่องหนึ่งนะครับนี่ น้ำมากมากมันก็จะลงนี่แหละ ลงให้นี่ ก็ตอนนี้บ่ให้ลง โอ้ ยายจอยเราเจ๋งอีหลีว่ะ แน่นอน แน่นอน นี่นะครับ น้ำท่วมเขา ได้อยู่ ได้อยู่นี่ ไปเบิ่งน้ำหนองสากันครับ โอ้ ได้หลายบ่แม่ ได้หลายดอกบ่ โอ้ เมื่อกี้เราว่าเก็บบักหลายเด้อครับเจ้านี่ นี่ล็อตที่เท่าใดบุ เน่าแล้ว เขากำลังตั้งตัวนะครับ นั่นมีเห็ดละโงกเกิดคือเพิ่นนะ ฟ้อนอ้อมโพนนึกว่านะ เห็ดเผาะก็บ่ทัน เห็ดเผาะปีกายเห็นอยู่นะครับ แต่ว่าปีนี้ก็พยายามจอบอยู่ก็บ่ทันเห็น ปาดโธ่ น้ำเต็มเปียๆ เลยหนองสา ย่านแต่มันขาดแล้วครับ แต่ว่าตาแล้วว่าบ่ขาดดอก ซั่น อ้าว สภาพนาโคกโดยรวมนะครับ <coughs> ยังมีไฮ่หนึ่งพู้นอยู่ อยู่หลังนี่ล่ะนะครับ อยู่หลังป่าเนี่ย ไฮ่น้อยๆ โอเคครับ